มาแต่ว่าก็คือไม่มีบอกผมว่าคันเอาไปขายกูจันว่าจับจับมึงเนี่ยคันนั้น
ผู้ใดบอกมา
ผมเห็นมันห่างไหมครับผมก็เลยไปเสียไหมครับ
บ่แมนบ่แมนเพิ่นว่าท่านได้ว่า ถ่ายรูปไว้แล้วได้เนี่ย
ผมก็เลย ผมตอนนั้นผมเอาไปขึ้นไงครับผมเอามาจากเรียนมันลมไหมครับ
อันของโรงเรียนนี่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านเราถามเราประกาศแล้ว
แต่ท่านผมจะไปขึ้นครับเพราะผมไม่ได้ไปลากเขาไหมครับจังสี่นะผมกับว่าทราบจังสี่นะครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
ผมไม่ได้เป็นครับแต่แม่นลากผมว่าว่านี่ได้ผมกับว่าทราบกันผมเอาไปเก็บจังสี่นะครับยาย
ยังเอาเว้นเลยเนี่ย
ยายเล่าอันเพิ่นคนสวนไปสวนมาเพิ่นกับบ่ได้ว่าหยังครับผมเอาขึ้น
ผู้ใดสวนไปสวนมาบ่มีดอก
เอาเพิ่นเพิ่นยังถามครับผมไม่ตัวไอ้คันแม่นลากผมผมมาสิเอากาวเงี้ยบันนี้ผมเนาะครับ
มาแต่บ้านไหนเนี่ย
ผมอยู่กับเราตั้งแง่ครับ
นั่นเงี้ย
ผมเอาไปขึ้นกันเลยครับคันแม่นว่าเพิ่นสิใส่นะครับไปไว้หมองเก่าก็ได้แต่ว่าผมอยาก
ใส่ใส่ต้องใส่เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนอย่าเพิ่ง
ผมผมไม่ได้ไปลากอีหลีไอ้คันว่าสั่นผมว่านี่หรอครับ
เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนอย่าเพิ่งเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่ง
ผมไม่ลากอีหลีไอ้ คันแม่นไม่ลาก เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เอาเข่าขางข้างก่อน
จังสิว่าในผมเอาไปขึ้นกันเลยครับคันมันเที่ยวเที่ยวเลี้ยงผมจะเอาไปขึ้นครับคันผมเนี่ยผมจะไปเอาตังค์ผม
เดี๋ยวถามผู้ใหญ่บ้านก่อนถามผู้ใหญ่บ้านก่อนผู้ใหญ่บ้านเรากำลังมาตอนเนี้ย ผมถ่ายวิดีโอไปแล้วนะ
ผมไม่ได้ลากที่นี่
ฮะ แล้วนี่มาแล้วนี่นี่มาแล้วเพิ่นมาแล้วเอา ผมถ่ายวิดีโอไปแล้ว
อายุหลายไปเลยนะครับ พ่อพ่อท่านหลายหรอครับ ประมาณสามสิบกว่านี่มั้งยังเดิน บ้านหัวหนอง
ป้าป้าหยามื้อนี้มันมันเขามาไม่ยังไง
อ๋อ ไอ
งานบ้างไหม
ตอนตันทันทันน้ำเองนี่มันบ่ครับ
ครับกับชาวบ้านเนี่ยครับบ้านลูกเขยผม
อ๋อจับขอสังเกตจังไดว่าคนมาหลัก
ครับลูกชายวันนี้นี่ละนะครับ
พักกันสังเกตจังไดว่าเขามาหลัก
เพราะว่าผมเห็นแกไปผมเอาปล่อยงัวพอดีเห็นแต่ ว่าว่า ลากมอไซค์
ว้ายมาสั่งมาแต่มันบ่ได้เบาๆนี่มันคือเอาไปได้
มอไซค์คือมันข้างล้อไปไหมมอไซค์มันผาดนั่นเลย
ป้าโคนว่ามันเบาๆนี่ไหม
เป็นว่าผู้เฒ่าเห็นอยู่กับเพราะว่าผมนี่แหละมันมาเพราะว่าเห็นของอยู่ใน
ดีแล้วดีแล้ว อ่าหาแนวเกี่ยวไว้หรอกครับ เดี๋ยวสิให้กองสร้างเอามาเฮ็ดให้มัน
งานงาน
แน่นหนาถาวรกว่านี้ขึ้น
ครับในเรื่องไหนแต่เรื่อง
เพราะว่ามันก็โอ้ยขอบคุณ
เพราะว่าตามจับนี่คือเห็นลากล้อไปครับเพราะว่าคือคือคืออันด้วยกับ ประตูโรงเรียนแท้แต่เนี่ยประตูเก่าอยู่ที่มันชำรุดอยู่หันแล้วนะผมหามบอก พอดีลากล้อไปที่ตั้งของห่างมันสิไปขายยังไงแต่เนี่ย พอดีผมผมก็เลยสกัดไปเลยตามไปไป ประมาณสองโลกว่าหมดจังน้ำแจท่านพอแกลากมอไซค์ไปเรียกรับกับล้อ ลากไปบานนี่ใครแน่ลูกเขยผมเลยตามไปอีกเลยตามกันผมก็ตามไอ้นี่อยู่ไอ้นี่ไปไถหน้ามาป้าป้าตามน้ำกันสอนมอไซค์ไปน้ำกันเลยครับไปท่านได้อยู่ปากหัวหนองไปครับ ปากปากวัดหัวหนอง
อ่า ประตูขนาดกว้างยาวปานใดครับ
ประตูประมาณสี่เมตรบ่
ที่หก
สี่สี่หนึ่งสองสามห้าห้าหาเมตรครับ
ห้าเมตรครั้บ ห้าเมตรครับ
ห้าเมตรเล็ก
เดี๋ยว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 
เฮาค่อยไปนำเอาไอ้เขาบ่ให้เขาเอาไปขายรถครับ
บ่ครับบ่เอาไปบ่ได้บ่ของราชพัสดุนี่คือสำคัญผมบอกเลยว่าแม่นต้นไม้หักก็อย่าเอาไปกันบ่ได้รับอนุญาตจากทางผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
จากทางใน เห็นต้นไม้คือกันอย่าไปแตะต้องผมบอกเลยว่ามัน เป็นผิดเป็นว่าบ่ผิดแล้วจังไดจังไดก็บ่ผิดก็สร้างคือหนึ่งมันเก่าแล้วผมอยากเอาไป อ่าบูรณะไว้ขายก็ย่านเฮือนั่นพนว่าเพิ่นว่า ผมเห็นเก่าอยู่นี่แล้วพนว่าว่าได้สำหรับผมผมก็ว่าว่าบ่ได้มันอะไรยังห่างยังอยู่ในหันหามเด็ดขาดเลยสำหรับ เอาไปนี่มีความผิดเลยสำหรับ
แล้วเป็นคนอายุหลายปานใดท่านผู้ใหญ่ครับ
สามสิบนี่แหละครับย่างบืนผมว่าสามสิบน้อยๆนี่แหละ
บ่เลียตนเขาเจ้าบ่ครับ
พอรู้ตนเลยครับหมู่ผมว่าแต่หมู่ผมไหลย่ำกับแห้งแล้ว ได้ย่ำไปเอาไปเอาไปขายนี่เพราะว่ามันถ้าตำรวจมากอะมันก็หูอยู่ว่าบักนี่มันหลายเที่ยวต้นพะนะว่า
อืม
มันเคยเอาของอยู่หันอยู่นี่นะ
อ๋อ
จับไปหลายเที่ยวแล้วพะนะว่า
เอ้อพ่อผมไปเบิ่งในอาคารเห็นมีร่องรอยสายไฟบ่ค่อยเหลือนี่เป็นจั่งใดครับ
ว่าคนนี่แหละครับมันมาเอาประตูหน้าต่างทางบุญด้วยกันครับมันสิเอาหมดเลยนะนี่พอมันเบิ่งหรอก
อืม
หน้าต่างตัวที่ หลังกลางนี่ผมว่าคนคนคนแจ้งผมอยู่ว่าแจ้งให้ทราบอยู่ว่า มีคนลักไปหลายเด้พะนะว่า
อยากจะฝากไอ้ไอ้ผู้ที่คิดสิมาเอาของ หลวงของโรงเรียนอิหยังหมู่นี่อยากจะฝากจั่งใดครับพ่อ
โอ้ยก็จะสึกแกงใดเนาะครับเนาะเอาลักไปขายกับเขาก็สิไปพ่อได้นั่นนี่ล่ะจะจังไดมันก็ ซุ่มมาลักกับบ่คิดว่าจังไดว่าสิถูกจับบ่คือจังไดคือว่าบ่มีคนดูแลเลยคือจังไดซั่นเด้ผมก็คิดว่า คือมันจังไดซั่นดอก
ในบริเวณนั้น
บานบานบานหน้าต่างครับ
อืม
บานหน้าต่างนี่เป็นเหล็กนี่นะเหล็กรูดรูดได้พักได้
ครับ ครับ บ้านดงสวองหมู่
ครับ สิบห้าครับ
ตำบล
สีแก้ว
สีแก้ว ครับใช้ประโยชน์ไหมครับ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับผมรองโจครับณัฐกรบุษพันธ์ครับรองนายกเทศมนตรีตำบลสีแก้ว ผมเองผมได้รับมอบหมายจากท่านดรเกื้อจิตจุริมาศนายกเทศมนตรีตำบลสีแก้วให้ดูแลงานทางด้านกองการศึกษา เดิมทีนั้นโรงเรียนบ้านดงสวองนี่เป็นโรงเรียนที่ขึ้นกับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ด้วยว่า โรงเรียนนี้ได้ถูกยุบไปตามระเบียบของสปทนะครับทางเทศบาลจึงขอใช้เพื่อนำมาใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการฝึกซ้อมเด็กนักเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัว เด็กนักเรียนคือสร้างกีฬาพื้นฐานนะครับให้กับเด็ก แต่ที่นี้ว่า ปัญหามันคือ เราเพิ่งได้รับ มอบจากกรมธนารักษ์มาเมื่อไม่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 ถึงปีนะครับก็เลยอยู่ในระหว่างที่ การ รองบประมาณในการซ่อมแซมบำรุงเพื่อเป็นสถานที่ในการพักและก็ฝึกซ้อม ฟุตบอลพื้นฐานกีฬาพื้นฐานสำหรับเด็กนักเรียนในเทศบาลตำบลสีแก้วของพวกเราเพื่อเป็นนักกีฬาสู่กีฬาอาชีพต่อไปแล้วเราก็จะให้เด็กเข้าไปเรียนโรงเรียนอื่นที่ร่วม ลงนามสัญญาร่วมกันกับเทศบาลสีแก้วนะครับในส่วนที่ การมีการขโมยประตูนี่ผมก็เพิ่งได้รับทราบนะครับ แล้วก็ได้รีบออกมาดู อ พอออกมาดูแล้วก็ว่าโอ้มันไม่มันไม่ใช่ประตูเล็กๆนะครับ เป็นประตูใหญ่มีความยาวถึงห้าเมตร เพราะฉะนั้น จริงๆ แล้ววันนี้ต้องมาขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านผู้ช่วย เพราะเราก็คือในช่วงที่รองบประมาณอยู่เนี่ยก็ได้ฝากกับชาวบ้านให้ดูแลเพราะมันเป็นทรัพย์สมบัติของทางราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ มันก็ถือว่าถ้าจะพูดไปมันก็ ก็ถือว่าเป็นความผิดนั่นแหละครับ ถ้าถ้าไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ทางผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วยพี่น้องชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ก็รองบประมาณคิดว่าอีกไม่นานก็คงจะได้งบประมาณ แล้วก็จะมาซ่อมแซมบำรุงรักษา ในส่วนที่ โดนขโมยไปหรือว่าส่วนที่มันล่อแหลมนะครับ ก็จะให้ทางต่อไปผมก็จะให้ทางกองช่างทางงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยออกมาตรวจเยี่ยมกลางคืนนะครับ ก็จะช่วยกันดูแล แล้วก็คิดว่าพี่น้องคือตรงนี้พี่น้องชาวบ้านดงสวองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก